สวัสดีครับผมหายหน้าหายตากันไปเป็นเดือนเดือนเดือนนะครับผมแม่วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมโลบวยหัวคอกหรือว่าเกม Roblox หัวคูตอนนี้เราก็อยู่กับน้องสาวแล้วนี่เองนะครับผมแนะนำตัวหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับชื่อไมค์ครับ
นะครับผมน้องไม้นะครับเราอยู่กับแบบอะไรครับน้อง
Poor Friend จ้า
จัดไปน้องชายอันนี้ก็คือแบบมันเล่นสองคนนะผมก็ไม่เคยเล่นนะครับมันเล่นยังไงครับ น้องเดี๋ยวพี่เป็นคนนั่นเอง นี่เลย เข้าไป เฮ้ยเฮ้ย จัดไปน้องชาย
เอา น้องกดอะไรเนี่ยอ่ะน่ารัก
ลากระ teleport ไป
เดี๋ยวจูงเอง
ขอตึงๆน้องขอตึงๆเฮ้ยเอ้าเอ้า
เอ้า
เอ้าโอเค แตกเอาครับผมแล้วก็มาเริ่มกันใหม่นะครับแม่เมื่อกี้นี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยแม่มาน้องไม่เป็นไรน้อง
เอา
เราเอาใหม่ได้เสมอ
เอา เกิน
โอ้ยมันดีดอีกอะ จัดไปเดี๋ยวพี่จะเป็นคนพยุงน้องเอง
เอามายัง
พี่เข้ามาแล้วไป เราจะออกจากที่นี่กันนะครับ พี่มาก็เบรกคู่ใจ พี่เอ้า
เออ
เฮ้ยคำทำอะไรน้องวะ
เอามันขึ้นมาได้
ไปน้องไป ไป ไป
เฮ้ยทำไมคนข้างหน้ามันไม่ไปวะเออไปแล้วไอ้เหี้ย
จริงน้อง พี่พร้อมเบรกเดี๋ยวพี่ช่วยเบรก พี่กดรัวๆพี่กดรัวๆอ้าวโอเค
ได้
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
อะไรวะอะไรวะ
จัดไปน้อง เฮ้ยเฮ้ยอย่าขวางดิ
อุ้ยออกดีเฮ้ยน้อง
จริงเฮ้ยเฮ้ยโอเคเริ่มกันใหม่นะครับ อย่าให้มีรอบที่สาม
ฝั่งครับพูดยาก
อย่าให้มีรอบที่สาม ถ้ามีรอบที่สาม ก็อย่าให้มีรอบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอย่าแย่งน้อง น้องอย่าน้องอย่าพี่ขอร้อง
อะ อะจริงละ
ไปจัดไปน้อง พี่เชื่อใจน้องอยู่แล้ว พี่พร้อมเบรกอะ ช่วงล่างพี่ดีจัดอะ ช่วงล่างพี่ดีเกิน
เราจะไปเรื่อย
จริงน้อง ช่วงล่างพี่ดีจัด ช่วงล่างพี่ดีจัด
ๆหมายถึง ในเกมไหม
ในเกมน้องในเกม
อ๋อ
โอ้ยโอเค เราจะผ่านตรงนี้ไหมวันนี้ พี่ช่วยเบรกพี่ช่วยเบรกไปค่อยๆไป
มา
พี่ช่วยเบรกพี่ช่วยเบรกอยู่ไปน้องไปน้อง
จะไปเรื่อยๆอ๋อ
ไป ไป ไปเร็ว ไป
เอากลับมา
ไป ไป เร็วเฮ้ยเฮ้ยสวยอย่างนี้สวย
เออ แล้วไปไหนต่ออะ
ไปต่อ ขึ้นไปวะต้องขึ้นไป เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยไอ้คันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย ไปน้องไป เรา number one in Thailand number one number ตึงน้องเฮ้ยอันนี้เบียดมาเนี่ยน้องไม้เนี่ยข้างหลังก็ชื่อไม้ข้างหน้าก็ชื่อไม้ไป
อะ โอ้โห เราจะไปได้ไหมเนี่ย
ได้น้องน้องอุ้ยโอเค เริ่มใหม่อย่าให้มีรอบที่4น้องไม่เป็นไร
แล้วทำอีกรอบที่สี่
เดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองคราวนี้พี่เอง
โอเค
คราวนี้พี่เอง
เอาทำไมบอกพี่สิ
พร้อมไหม โอเค
โอเคพร้อมไป
คราวนี้พี่เอง พี่ไปเลย แบบ no ego เราขี่รถแบบ no ego น้อง
เรื่อยๆเรื่อย
เราไปจุดสูงสุดจังหวะนี้ และมาแล้วผม
ๆไป
โอเค จุดนี้เราต้องผ่านให้ได้เราต้องผ่านได้น้องรถเป็นไรอ่ะเฮ้ย โอเคเรายังอยู่
เบรกเบรกให้เบรกให้
น้อง เดี๋ยว
ถอยออกมา
เอ้ยได้เนี่ยเป็นไงโอ้ยชิวๆน้องเฮ้ย
พี่โบ เออ
มานี่ครูเลย่าตามพ่อมา
เอ้ย
เฮ้ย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 โอเค โอเค อย่าให้มีรอบที่5ไม่เป็นไรน้อง อะไรก็ผมแม่นึกว่าเริ่มเกมใหม่ มาน้อง ครั้งนี้ไม่ผิดหวัง
อุ้ยคนอุ้ยคนจะ
เฮ้ยคนเยอะคนเยอะคนเยอะเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอ้ยเรามานี่น้องเรามานี่ดีกว่า
อุ้ย อะไรอันนี้
เข้ามาน้อง จัดไป เราเล่นเกมแบบ no ego มาอีกแล้วมา
ถูก
เราต้องไปจุดที่สูงที่สุด น้อง ไอ้สองคนนั้นยังอยู่ที่เดิมเลย ไป
จริงเหรอ
จริง
อยู่อีกเหรอ
ที่แบบเดินไปแบบ unlimit อ่ะเนี่ยดูดิมันอยู่ที่เดิมเลย เฮ้ย โอเคเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ได้เฮ้ยรอบที่6ไม่เป็นไร
อุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไร ไปน้อง
เขาบอกอย่ายอม
พี่เชื่อว่าเราทำได้
จริง
มา จัดไปรอบที่6โอเคเริ่มมาติดเสาเลย
อ่ะ
ไม่เป็นไรน้องเฮ้ยโอ้ย อ้าวลุกดิเฮ้ย
ฝึกกระโดดฝึกกระโดด
เอ้ยนั่นไปแล้วโอเค นี่ไงเหตุผลที่ชนเรา คนเราอย่างนี้แน่มาชนคนอื่นน้องน้องน้องอย่าตกนะ
ไปเลย หนูพยายามเอ้ยช่วยเบรกอยู่
โอเค ลุกลุกโอเค ไปเราไปกันต่อน้อง เราไปกันต่อโอเคได้
เอาติด
ไปต่อ โอเคได้ละ
เออไปเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้แหละ
เบรกโอเค ใจเย็นน้องใจเย็นเดี๋ยวพี่ เดินแบบ no ego เบา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใจเย็นน้องใจเย็น โอเคเฮ้ยเอ้าไปดิรออะไรอะ หินหมดเฉยอ่ะเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
น้องใจเย็นๆคนไทยชอบใจร้อนโอ้ย
โอเค
เฮ้ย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 ไม่เป็นไรน้อง
ออกแนวฮาเกิน
ไม่เป็นไรน้อง
อ้าว
เราไปกันต่อ อย่าให้มีรอบที่7ถ้ารอบที่8กูไม่เล่นแล้ว
<chuckles>
ไม่เป็นไรน้องโอเคเราเดินแบบ no ego
ไป
ไป เราไปกันต่อ
<giggles>
แล้วเราไปกันต่อ เราชน ใจเย็นน้อง คนไทยใจร้อนไง เฮ้ยหลบๆหน่อยครับคุณผู้หญิงไม่เป็นไรน้องนี่คือการเริ่มต้น
ถูก
กี่รอบไปเนี่ย
คนเราผิดพลาดกันได้เสมอแหละ
จัดไป
อืม
นี่รอบที่8แล้วนะ
ไปเลย
แต่ไม่เป็นไรน้อง
อย่างต่ำก็10อะ น่าจะ
10รอบไม่ผ่าน กูไม่เล่นละ
อืมถูก <giggles>
นี่รอบที่8ละไม่เป็นไรน้อง มาติดอะไรวะ
<giggles>
โอเคได้แล้วน้อง ผมมันชนอะไรจังอ่ะ เฮ้ยไม่เป็นไร้น้อง
โอ
เราไปทางนี้ดีกว่า เราอย่าอีโก้เลย เราเล่นเกมแบบ no ego น้อง ใจเย็น
ถูก
เราชนเลยเราเดินชนมาเลย
ถูกถูกถูก อ้าวอ้าว
โอเคเรายังอยู่น้อง
ไป
เราเดินอ้าวโอเค
เลย
คนข้างหน้าไปแล้ว คนข้างหลังไม่ไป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 
<chuckles>
ไม่เป็นไรน้อง นี่ก็คือการเริ่มต้นไงมันคือจุดเริ่มต้นน้อง
ถูก
คนเราต้องมีจุดเริ่มต้นไหม
ไปรอบที่เก้า
จัดไปน้อง
หรือแปด
รอบที่9อย่าให้มีถึงรอบที่10เลย
<chuckles> อืม
กูไม่ผ่านสักที ไอ้นายไม่เป็นไรน้อง นี่คือการเริ่มต้น
ไป
แล้วจังหวะนี้
อืมเริ่มต้นรอบ10
กูโดนอะไรวะ เฮ้ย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 
ดูพี่
โอเคอันนี้คือรอบสุดท้ายนะผมเราจะมาเดิมพันกันนะครับรอบนี้เราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะผม แม่ไอ้เป็ด โอเครอบสุดท้าย last the last dance จัดไปน้องชาย เฮ้ยเกมนี้ผมตั้งใจเลยผมจะเงียบตั้งใจเลย ไม่ได้กิน
<chuckles>
แต่ยังต้องใช้ อ้าว ลาก่อนเพื่อนรัก เราจะคิดถึงนายตลอดไป โอ้โห ใจเย็นแต่ต้องเล่นแบบใจเย็นๆเกมเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย
<chuckles> อย่าตกพี่โอ <chuckles>
แม่จ๋า ใจเย็นน้อง เฮ้ยเฮ้ยรถแรง
พี่โอ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เออ
แล้วเราเดินเลย ไอ้ได้ กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย